ดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะแม่หมอจะทำให้ชาวเมษที่คิดถึงคนรักเก่านะคะสำหรับท่านที่มีปัญหากันแล้วก็ห่างหายกันไปโดยที่ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ หรือว่าท่านที่เลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่เรายังยังลืมเขาไม่ได้ยังรอเขาเสมอนะคะ ทีนี้นะเดี๋ยวเราจะมาส่องถึงความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ เขายังรักเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขาจะติดต่อเรากลับมาบ้างไหมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวเมษนะคะ จะเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะ การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งวันที่ไม่ไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่แต่ละช่องนั้นก็แบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนะ การเปิดไพ่ก็จะเป็นภาพรวม ซึ่งพลังงานอาจจะตรงกับคุณเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็ต้องชมเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะเปิด ไพ่สองความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณนะคะ ก็ติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภาพรวมไปก่อนนะคะ ลัคนาราศีก็ชมได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับไพ่คนรักเก่านะคะ ความรู้สึกของเขานั้นค่อนข้างที่จะดูเหงาๆเศร้าๆนะคะ ดูเคว้งคว้างอะ เหน็บหนาวก็คือเขาต้องการที่จะได้รับความอบอุ่นจากใครสักคนหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีคนรอบข้าง ถึงแม้ว่าเขาจะมีแฟนใหม่ไปแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังไม่เคยลืมคุณได้เลย เก็บคุณเอาไว้ในความทรงจำ เก็บคุณเอาไว้ในความรู้สึก ยังรักคุณเสมอ แล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆด้วยในช่วงนี้นะคะ คิดถึงนะสำหรับเขาอะค่ะ คิดถึงคุณมาก เอ่อ เขาอยากจะให้คุณ เหมือนกับว่าให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณเอาไว้หรือเปล่า ให้อภัยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็สำนึกแล้วรู้สึกผิดที่ได้ทำอะไรไม่ดีกับคุณเอาไว้นะคะ รู้สึกแย่กับตัวเองอยู่นั่นแหละ แม่หมอว่าไม่น่าทำกับคุณแบบนี้เลย ไปแล้วถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่แล้วก็ยัง เอ่อไม่ไม่เติมเต็มอะค่ะ ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึก อบอุ่นหัวใจเลยอะ ถึงแม้ว่าจะจะมีอีกคนนึงแล้วอะ เขาต้องการคุณ เวลาที่อยู่กับคุณนั้นเขามีความสุขมากๆเลยนะคะ เรื่องราวอะไรต่างๆที่คุณเคยทำกับเขา เคยไปเที่ยวด้วยกัน กินข้าวดูหนัง หรือว่าหยอกกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยัง รู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่ง เหล่านั้นอยู่ ก็ยังประทับใจอยู่นั่นเอง อยากกลับมาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมายังไง รอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะ ในในความคิดของเขาอ่ะ อยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะกลับมา แต่เขาก็รู้แหละอีกใจนึงว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เลยว่าเราจะกลับมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีไหมในบางกรณีนะคะ สำหรับที่ท่าน สำหรับท่านที่เนาะ ขอโทษที สำหรับท่านที่เลิกกันไปนานแล้วนะคะ ต่างคนต่างมีแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงเสมอนะคะ สำหรับเขา ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ชีวิตของเขานั้นค่อนข้างจะย่ำแย่นะคะ เขารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกำลัง เอ่อ ดิ้นรนเอาชีวิตรอดกับสถานการณ์ปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน นะคะ เรื่องราวชีวิตของเขานั้นไม่ได้ง่ายเลย อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เขาอยู่ในสภาวะเครียดนะคะ ปัญหาชีวิตของเขานั่นแหละ หรืออีกหนึ่งกรณีนะคะ สำหรับ เอ่อ ท่านที่เลิกกันได้ไม่นานเนี่ย ในกรณีท่าน เอ่อ เขาเนาะ ในกรณีที่เขาไปเจอคนรักใหม่ แต่ความรักของเขานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ติดขัดตลอดเลยค่ะ มีปัญหากันตลอดเลยนะคะ เหมือนว่าไปเจอสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ สำนึกไง เสียใจเสียดายคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณก็เคยทำเต็มที่กับเขานะ ทั้งดูแลทั้งเอาใจใส่ ทำหน้าที่คนรักให้ดีดีที่สุด และเขาก็กำลังรำลึกสิ่งเหล่านั้นอยู่ ไม่น่าปล่อยคุณไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาถามให้ทีละประเด็นนะคะว่า อ่า เป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่มีปัญหากันแล้วก็ห่างหายกันไปเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้เคลียร์กันเลยนะคะ อยู่ๆก็หายไปนิ่งไปเนี่ยนะคะ งอนแล้วก็นิ่งไปเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างพลังงานนี้ จะได้กลับมาคุย จะได้กลับมาเคลียร์ปัญหากันหรือเปล่านะคะ อุ๊ย ว้าว เขายังรักอยู่นะ ไพ่คู่รักเกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าเขาแค่งอนแค่นอยเฉยๆนะคะ ยังรักคุณยังเป็นห่วงคุณเสมออ่ะ เขารอคอยการเริ่มต้นใหม่อยู่นะ ชาวราศีเมษ แสดงว่า เอ่อ จะมีใครสักคนหนึ่งที่โกรธแล้วก็หันหลังให้ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่โกรธเขาแล้วก็ไม่ยอมคุยกับเขา ยังไงนะคะ ชาวราศีเมษสำหรับพลังงานนี้นะ มีโอกาสที่เราจะได้ กลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าหัวใจของคุณนั้นยังสื่อถึงกันอยู่ ยังเดี๋ยวสักพักหนึ่งความรัก ความคิดถึงนะคะ แรงดึงดูดจะเริ่มทำงานแล้ว รอการคลอดแค่นั้นเองนะคะ แล้วเขาจะทักคุณมาไหม โอ้ นิ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ แสดงว่าในเดือน อ่า พฤษภาคมนะคะ เขารอโอกาสรอจังหวะ ที่จะทักคุณดีกว่า รอให้อะไรดีขึ้น เขากำลังตัดสินใจอะค่ะ ยังลังเลอยู่ว่าจะทักคุณดีไหม อีกใจหนึ่งก็อยากจะทัก แต่ก็ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเสียฟอร์ม ประมาณนั้น ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัด คิดถึงมากนะคะ คิดถึงจริงๆ รอ เขาอาจจะรอให้คุณทักเขาก่อนก็ได้ หรือว่าต่างคนต่างรอให้ใครคนหนึ่งทักก่อน เพราะว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันค้ำคอมากๆเลยนะคะ อ่ะ พลังงานนี้ผ่านไปนะคะ มีโอกาสนะ อ่า พลังงานที่นานแล้วนะคะ แต่ยังรักยังคิดถึงอยู่สำหรับเขานะคะ รักคุณเสมอ เป็นห่วงคุณเสมอ อยากจะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากจะให้เราเจอกันแบบบังเอิญ หรือว่าได้ผ่านมาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอยากจะเจอคุณนะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยนะคะ เขาจะนิ่งไปหายไป หรือว่าเราไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ตาม เขายังแอบส่องคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่นะคะ ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาเหมือนกับว่า เอ่อ อยากจะให้เราได้กลับมาคุยกัน ไม่ว่าในสถานะไหนก็ตามนะคะ อ่ะ เป็นยังไงพลังงานนานแล้วจะได้กลับมาไหม มันไม่มีทางเป็นไปได้แล้วนะ ชาวเมษ หรือไม่ก็ชาวสองก็ตาม มันจบกันขาดแล้วจริงๆนะคะ มันไม่เหลือ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเจ็บมาก พอแล้วไม่ควรที่จะกลับไปสู่จุดนั้นแล้วนะคะ เพราะว่ากว่าที่จะตะเกียกตะกายออกมาจากความรู้สึกนี้ได้ก็สาหัสอยู่เห็นไหมนะคะ ทุลักทุเลมากเลย ความรู้สึกที่มันย่ำแย่ กว่าจะฟื้นได้ อย่ากลับมาให้เราทำ เอ้ย อย่ากลับมาทำให้เรารู้สึกแย่อีกเลย ประมาณนั้นนะคะแม่หมอนี่ชอบพูดสลับกันนะ พอแล้วนะคะ ชาวเมษไม่เอาแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าเขาอยากจะกลับมาแค่ไหนก็ตาม คุณบล็อกเขาแล้ว คุณปิดกั้น ปิดโอกาส บล็อก ทุกช่องทาง เป็นความแค้นไหม ความโกรธ ความแค้นไหม สำหรับชาวเมษอะนะคะ ทิฐิมากลงไม่ได้เลย ชาวเมษต่อต้านเต็มที่เลย เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บหนักมากจริงๆนะคะ เห็นไหม มันไม่เหลือแล้วค่ะ หัวใจที่มันถูกแทง ถูกทำร้ายมา ไม่เหลือชิ้นดีแล้วกับคนรักเก่า พอ พอกันทีนะคะ คุณยังเจ็บเพราะเขาอยู่ตอนเนี้ย นานแค่ไหนก็ยังตราตรึงอยู่ ยังไม่ลืมความทุกข์ ความเสียใจ กับรอยแผลที่เขาสร้างเอาไว้ให้คุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ที่เลิกกันนานแล้ว จบแล้วจบเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่อยากจะกลับ ไม่อยากจะกลับไปสู่จุดนั้นอีก ไม่อยากจะเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำในบางกรณีนะคะ เนาะเอาพลังงานไหนดี คำถามสำหรับท่านที่แม่หมอกำลังคิดคำถามอยู่ บางครั้งแม่หมอก็คิดคำถามไม่ออกนะนะคะ ท่านใดเอ่ออยากจะถามคำถามนะคะ ก็เม้นต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเข้าไปตอบ ตอบจากหน้าไพ่เนี่ยแหละนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่เอ่ออยู่ๆเขานิ่งไปหายไปนะคะ เขารู้สึกยังไง เขารักเราหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้ เขามีตัวเลือกหลายคนนี่นา นะคะเอ่อแสดงว่าอยู่ๆเขาหายไปเนี่ยเราไม่ต้องรอเขานะคะ เขามีคนคุยหลายคน เขาเหมือนกับว่าไม่ได้แคร์เราเลยอะปล่อยนะคะ พลังงานนี้ เราไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขา เขาไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรกับเรานะคะ เขาถึงหายไปเนาะ เอาล่ะนะคะ การส่องความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าชาวราศีเมษก็ประมาณนี้นะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณตรงๆ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ก็เข้ามาเปิดถึงความคิดความรู้สึกของคนรักเก่านะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหม กลับมาแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ การดูดวงของแม่หมอก็จะเป็นการดูแบบวันเดือนปีเกิด แล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันเพื่อที่จะให้ทายได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เอาล่ะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ